ช่อ9นะคะ ช่อ9บายศรีแบบโบราณนะคะ จะมีลูก9ตัว แล้วเต่งช่อจะอูมนะคะ เรามาทำกัน เราก็มา ทำนะคะ เราตัดใบตอง 3 นิ้วเราแล้วยาว1คืบนะคะ แล้วเราตัดหัวท้ายแล้วทั้งหัวอยู่ทางด้านที่เราถนัดแล้วเราเข้าทำตัว9ตัว ทำมาตลอดนะคะ เรานุ่งผ้านุ่งทำตัวแล้วก็นุ่งผ้าเข้าช่อมาตลอดนะคะ นี่ทำมาถึงตัว3ตัวที่6แล้วนะคะ ช่อ9ตัวที่7ค่ะ